เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาแล้วกับช่อง เอฟ ไอ ทู Channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมา เล่นในศึกแดงเดือดกันนะครับระหว่าง Liverpool นะครับแล้วก็ Manchester United นะครับผม นี่ก็เป็นศึกแดงเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นในกรุงเทพมหานครนะครับผมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปีนี้นะครับผมก็จะมา เล่นนะครับผมเป็นแมตช์ ที่ยิ่งใหญ่สุดในรอบเกือบร้อยกว่าปีได้เลยนะครับที่ ครั้งหนึ่งในประเทศไทยจะมีจัดนะครับผม ก็ อย่าลืม ไปติดตามแล้วก็ชมกันได้เลยนะครับผมนะฮะ เอาเขียนเล่นเกมโดยที่เดียโก้โจต้าครับมาที่เจโก้คันตาร่ามาเน่ครับมาเน่ และส่งติดและปอกปลาลงได้มาที่คริสเตียโนโรนัลโดและบูโน่บูโน่เลี้ยงหลบมาแล้วคืนให้กับคริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดอือหือโดนครับและมาติป จอมาติปครับ มาติปตรงนี้มาที่ซาโอมาเน่ครับ มาที่เจโก้โจต้าโจต้าเล่นวันทูกันกับโมซาร่าแม็กควายครับมาตัดบอลทันเวลาครับ แม่จังหวะที่เล่นมันทูกันครับของซาร่าและโจต้าครับ แล้วส่งมาตรงนี้ติดฟันนะครับมาที่ซาร่า โจต้าครับโจต้าไม่ได้ครับแม็กควายแยกขาก็ได้แล้วมาที่บูโน่เฟอร์นันเดสครับ พาบักว่าซานโช บูโน่เฟอร์นันเดสครับ ไม่ได้ครับตรงนี้มาที่เจโก้คันตาร่า โรเบร์ตสันครับ มานี่ โจต้ามาให้กับโมซาร่าจะเล่นวันทูกันครับจะติดวารานแล้วมาที่แม็กคอมินีแล้วมาให้คริสเตียโนโรนัลโดไม่ถึงครับ แล้วมาที่ดีแฮนสันแฮนสันแฮนสันได้ดู แล้วมาเน่โจต้าอ่าโจต้าจะให้กับซาร่าแล้วบอลอโน เห็นอโนครับมาที่ซาร่าซาร่าเล่นแล้วลองเปิดลูกนี้นะซาดิโอมาเน่โมงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากซาดิโอมาเน่ครับ จังหวะ เลี้ยงตัดมาแล้วเปิดด้วยซาร่าครับโอ้โหเปิดให้กับ ซาโอมานี่นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมที่แมนเอ่อที่ Liverpool ขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นี่เป็นศึกของแดงเดือดเลยครับผม หงแดงกับผีแดงนะครับ แหม ก็เป็นไฟฟ้าครับผมเป็นฟรีคิกของแมนยูครับ จะเล่นวิคลิกนี้น่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ และเอาโรเบร์ตสันมายืนตรงเสาแรกครับผมเพื่อไม่ให้ ยิงเสาแรกได้อย่างง่ายดายแล้วคริสเตียโนโรนัลโดทอยขายิงนี้อือหือ แม่จังหวะยิงของคริสเตียโนโรนัลโดลูกนี้ครับ เกือบเข้าเหมือนกันครับ ซัมเมเกอร์ครับ มาที่ฟานไดฟานไดแม่แต่บอลยาวยังได้ยังอยู่มาที่โรเบร์ตสันครับ เทโก้คาตาร่า ซาโอมานี่ครับ มานี่แล้วเล่นกับโรเบร์ตสันลูกนี้ด้านที่มาที่เทโก้คาตาร่าเชโก้มาที่แฮนเดอร์สัน โจต้าครับ โมเมซาร่าจะลองยิงลูกนี้แต่ติดบล็อกครับ และมาที่แรดฟอร์ดแม็กโทเมนีแม็กโทเมนีมาที่บูโน่ฟูราเดสครับ พอปักป่า ซานโช ซานโชลูกนี้เล่นกันสั้นๆกับปักป่า และบูโน่ฟูราเดสจะลองยิงนี้จังหวะยิงลูกนี้ครับ ได้ลุ้นเลยครับผมของเอ่อแมนยูครับผมแต่ไม่ได้ครับมาอีกทีหนึ่งคริสเตียโนโรนัลโดและบูโน่ฟูราเดสยิงอีกทีนึงติดบล็อกโจและอีกทีนึง จังหวะยิงสองครั้งติดต่อกันติดบล็อกทั้งสองคนเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็บูโน่ฟาเดสติดบล็อกฟานไดแล้วก็ มาติปครับ จังหวะยิงนี้แล้วมาที่ป๊อกป๊อกป่า ซานโชครับ ซานโชมาที่ ใจคริสเตียโนโรนัลโดไม่ได้ตรงนี้เราเสียบอลตัดบอลได้โรโจต้าเล่นวันทูกับซาโอมาเน่ซาโอมาเน่เลี้ยงไปแล้วซาโอมาเน่มาเน่เลี้ยงไปลูกนี้ตอกกบมาแล้วซาร่ายิงเรียบร้อยครับผมสองประตูต่อศูนย์ครับ โมเมซาร่าครับผม บังโมยิงอีกแล้วครับ โอ้โห เอาละครับสองประตูต่อศูนย์ครับผมแมนยูจะเอายังไงดีครับ เกมบุก เกมรับนี่ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมเออสำหรับโค้ชของลิเวอร์พูลนะครับ แม่โค้ชเกอร์เจคอบนั่นเองนะครับผม แล้วมาที่วานลูกชอลูกชอมาที่แรดฟอร์ดครับ มาที่แม็กโทเมนีบูโน่ ปอกปากปาครับปอกปาให้กับคริสเตียโนโรนัลโดแม่จะแทงคนละช่องครับแล้วลูกนี้มาที่ซาโอมาเน่โจต้าโจต้าพลิกหลบมาแล้วโมเมซาร่าหลบลูกชอหลบวารานแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะโดดเดี่ยวของโมเมซาร่าครับ แม่ทำให้กองหลังนี่ปั่นป่วนไปหมดเลยครับไม่ว่าจะไปทางซ้ายหรือขวาดีครับ แต่ก็เป็นประตูที่สามให้กับทีมครับผมโมเมซาร่าและเป็นประตูที่สองให้กับเจ้าตัวครับ มีสิทธิ์ลุ้นแฮตทริกครับผมจังหวะนี้ครับเกมนี้ของโมเมซาร่าครับแล้วหมดเกมครึ่งแรกไปเลยครับนำอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับผม โอ้โห จังหวะนี้ครับ เลี้ยงตัดตัดมาแล้วยิงลูกนี้เข้าไปครับผมเป็นสองเออเป็นสามประตูครับผม แม่มาที่มักวาย มาทางกลางครับ ซานโช บุกเอ่อบ็อกป่า บูโน่เฟอร์นันเดสแม่ติดฟานไดแล้ว เล่นวันทูลูกนี้กับ เจโก้ ไม่ได้ครับลูกนี้ซานโชซานโชมาที่ปักป่าและไม่ได้ลูกนี้อาโน เทนเลสเนอร์นะครับมาที่โมซาร่าแล้วมาที่เจโก้โจต้าโจต้า แล้วมาเน่ลองปั่นลูกนี้ดูเด็กแค่อาครับ เออ อ่าครับเปิดเกมขึ้นมาครับมาที่บูโน่เฟอร์นันเดส แรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดลูกนี้ไม่ได้ครับ แล้วมาที่โมเมซาร่าดิโก้โจต้าครับโจต้าเล่นวันทูแล้วลูกนี้แต่แม็กวายเอาขามาสกัดมาได้ แล้ววันเพซาก้าครับมาที่ปาปักป่า พอฟักพามาที่บูโน่เฟอร์นันเดสบูโน่เฟอร์นันเดสไม่ได้ครับลูกนี้นะครับ ฟานไดลูกนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับตรงนี้แล้วได้อยู่ มาที่ซาโอมาเน่ซาดิโอมาเน่ครับ มาเน่โดนเข้าแล้วลูกนี้เสียบอลกลางทางแล้วมาที่คริสเตียโนโรนัลโด บูโน่เฟอร์นันเดสแม่ต่อต่อให้คืนไม่ได้ครับและเจโก้ มาที่มาเน่ครับมาเน่อือมาเน่อีกแล้วครับ และลูกนี้ครับมาที่คริสเตียโนโรนัลโด บูโน่เฟอร์นันเดสแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดลูกนี้ได้ไหมเหมือนกับได้ไหมไม่ได้นะครับ และอาโนตัดบอลได้ลูกนี้มาที่โมเฮซาร่าไม่ถึงครับแล้วมา ในเกมส่วนของแมนยู ก็ส่งเสียอีกครั้งนะครับเทียโก้คาตาร่าตามเราได้เทียโก้คันตาร่าและเปิดให้ก็ติดอีกครั้งหนึ่งครับเป็นลูกทุ่มของ Liverpool ครับ โอ้โห จังหวะ ยิงจังหวะนี้ครับผมสุดสวยจริงๆครับโมเมซาร่า เลี้ยงตัดตัดแล้วยิงครับ แล้วซาดิโอมานี่เดินกับแบงนิซาก้าลูกนี้อ๋อเป็นลูกฟรีคิกครับผม ในนอกกรอบเขตโทษนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ วันพรุ่งนี้ครับผมตีสองนะครับผม Liverpool กับแมนยูนะครับศึกแดงเดือดนะครับผม เอาละครับจะเปลี่ยนเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับผมมาเล่นฟรีคิกลูกนี้ครับ จะยิงยัดเลยหรือว่ายิงยัดนะครับตรงนี้ยิงแล้วอือหือเด็กอาครับ ใช้มือซ้ายปัดขึ้นมาครับ โอ้โหเอาครับเป็นลูกเตะมุม และโรเบอร์สันโรเบอร์สันเปิดอีกทีลูกนี้แล้วดิโก้โจต้าโมงเรียบร้อยครับผมสามเอ้ยสี่ประตูต่อศูนย์ครับดิโก้โจต้า จังหวะยิงฟรีคิกลูกนี้ไม่เข้าครับผมแต่มายิงลูกมุมเตะมุมนี้มงเข้าไปสุดสวยเลยครับผมเล่นเสาสองครับ ดี เค อาร์ มาไม่ทันเลยครับจังหวะนี้แล้วมาที่แม็กโทมินี บอลานครับ แฮร์รี่แม็กไวร์แฮร์รี่แม็กไวร์มาที่วันบิซาก้า มาที่จาดอนซานโช พอบักป่า บักป่าส่งติดอีกแล้วแต่ได้อยู่ครับ ซานโชได้ไหมไม่ได้ครับโรเบร์ตสันตามบอลได้โรเบร์ตสัน โรเบร์ตสันมาลูกนี้และโจตาตัดบอลได้ชัดโอมาเน่และเล่นวันทูกันลูกนี้แล้ว จังหวะนี้วิ่งตัดบอลได้ของ นักวายนะเปิดมา ซานโช พอบักป่า มาที่คริสเตียโนโรนัลโดครับบูโน่โฟร์นันเดสบูโน่คริสเตียโนโรนัลโดแล้วยิงลูกนี้ ยิงชนคางครับของคริสเตียโนโรนัลโดครับ จังหวะนี้ครับผมเอาสไมเกอร์ครับผมยืนขาตายนะครับผม แม่แต่บอลมันแรง โดนคานครับผมจังนี้ครับ โอ้โหเกือบตีไข่แตกมาเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับผมแต่ไม่ได้ครับ โจต้า มาที่แฮนเดอร์สันครับแฮนเดอร์สันแล้วส่งแล้วตรงนี้จะส่งจะติดแม็กโทมานีครับและเกมส่วนของแมนยูและไม่ได้ครับโรเบร์ตสัน มาที่ซาโอมาเน่เล่นวันทูกับโจต้าแล้ว ทดเวลาสองนาทีครับผม เอาเลยครับสองนาทีนี้จะมีประตูเกิดขึ้นหรือไม่ครับมาที่ซาโด โมเมซาร่า มาที่เดียโกโจต้าโจต้าซาโอมาเน่มาเน่มาเน่ เลี้ยงหลบมาแล้วลูกนี้แล้วก็จบเกมไปเลยครับผมชัยชนะของแม่เอ่อ Liverpool ไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับผม ก็ถ้าใครชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง เอฟ ทู Channel กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีทุกคนครับ